กรณ์ทิ้งพรรคกล้าจับมือสุวัจน์ร่วมทีมเศรษฐกิจพรรคชาติพัฒนาสู้ศึกเลือกตั้งเมื่อเวลา 10:35 น.วันที่ 2 กันยายนที่บ้านเลขที่ 333 ซอยราชวิถี 20 เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนายสุวัจน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนาพร้อมนายกรณ์จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าร่วมกันแถลงข่าวสรุปใจความสำคัญคือนายกรณ์เปิดตัวร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนาเพื่อเข้ามานำทีมเศรษฐกิจส่วนประเด็นการเตรียมลาออกจากหัวหน้าพรรคกล้าเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย นายสุวัจน์กล่าวว่าขณะนี้พรรคการเมืองทุกพรรคต้องเตรียมพร้อมเรื่องการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงพรรคชาติพัฒนาต้องเตรียมนโยบายบุคลากรผู้สมัครตนอยู่กับการเมืองมาเกือบ 35 ปีวันนี้ถือวิกฤตที่สุดคือปัญหาเศรษฐกิจโดยพรรคชาติพัฒนามองว่านายกรมีความเหมาะสมที่จะเข้ามากอบกู้เศรษฐกิจและทำงานร่วมกันเนื่องจากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยช่วยแก้วิกฤตต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์ขณะเดียวกันยังมีประสบการณ์เป็นสสเป็นนักเรียนนอกมีความเป็นสากลจบการศึกษาด้านนี้โดยตรงถือเป็นหน้าเป็นตาดังนั้นพรรคชาติพัฒนาจึงเชิญนายกรที่เป็นความหวังมากอบกู้ประเทศเชิญนายกรมาร่วมทำงานกับพรรคชาติพัฒนาผมขอย้ำว่าไม่ได้เป็นการรวมพรรคพรรคชาติพัฒนายังอยู่เป็นการเชิญนายกรมาร่วมงานส่วนขั้นตอนอะไรที่เป็นเรื่องของกรจะมีการดำเนินการให้ครบถ้วนส่วนประเด็นนายกรจะอยู่ตำแหน่งไหนของพรรคชาติพัฒนานั้นนายสุวัจน์ชี้แจงว่าขั้นตอนหลังจากนี้พรรคชาติพัฒนามีการกำหนดประชุมใหญ่สิ้นเดือนกันยายนเพื่อปรับโครงสร้างและจัดสรรบุคลากรตามความเหมาะสมส่วนนายกรจะอยู่ในตำแหน่งใดยังตอบไม่ได้เป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่แต่ต้องมีบทบาทหน้าที่ที่ทำให้เกิดความมั่นใจในเรื่องทางเศรษฐกิจและเมื่อถามว่าจะถึงขั้นเสนอนายกรเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่นายสุวัจน์กล่าวว่าพรรคชาติพัฒนายังไม่ได้มองไปถึงจุดนั้นวันนี้ขอตอบว่าเชิญนายกรมาเพื่อกู้วิกฤตเศรษฐกิจส่วนตำแหน่งอะไรในอนาคตว่ากันอีกทีเป็นไปตามจังหวะทางการเมืองขณะที่นายกรณ์จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้ากล่าวว่าได้คุยกันและตัดสินใจที่จะจับมือกับนายสุวัจน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนาซึ่งเป็นการตัดสินใจง่ายมากเพราะเราจับมือกันแล้วจะทำให้เราทั้งสองคนมีโอกาสที่จะช่วยประชาชนตามเป้าหมายได้มากขึ้นถ้าจับมือกันแล้วประชาชนได้ประโยชน์จะไม่จับมือกันได้อย่างไรพอตัดสินใจแล้วเรื่องอื่นเป็นรายละเอียดที่ต้องดำเนินการต่อไปและเมื่อถามอีกว่าวันนี้มาในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าหรือไม่นายกรกล่าวว่ามาในฐานะนายกรได้มีการปรึกษาหารือกับนายสุวัจน์ระยะหนึ่งได้ตกลงใจว่าเราจะทำงานร่วมกันส่วนอนาคตพรรคกล้านั้นเป็นเรื่องของพรรคกล้าที่มีกระบวนการต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ขั้นตอนทางกฎหมายมาจะเป็นตัวกำกับว่าเราจะต้องทำอย่างไร เมื่อถามว่าลาออกจากพรรคกล้าหรือไม่ นายกรณ์กล่าวว่าทั้งหมดเป็นเรื่องต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ตนอยากจะตอบให้ชัดเจนกว่านี้ แต่ชัดเจนสุดคือจับมือทำงาน ถ้าไปดูข้อบังคับพรรคการเมืองจะเข้าใจ และที่ยังไม่ได้พูดเพราะอะไร ผลสรุปสุดท้ายมันจะมีความชัดเจนว่าเราร่วมมือกัน เมื่อถามว่าวันนี้ยังเป็นสมาชิกพรรคกล้าอยู่หรือไม่ นายกรณ์กล่าวว่าณวันนี้ในส่วนของตนต้องเตรียมเข้าสู่รูปแบบการทำงานร่วมกันในอนาคต และเมื่อถามถึงพรรคกล้านายกรณ์กล่าวว่าเงื่อนไขทางกฎหมายมีค่อนข้างชัดเจนในการกำกับพรรคการเมือง เอาว่าตนกับนายสุวัจน์จับมือกันในวันนี้รวมพลังทำงานด้วยกัน ส่วนขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวกับพรรคการเมือง คงต้องรอให้เป็นไปตามขั้นตอนต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.